คงไม่ขายหรอกคือจะเอาไปปลูกไว้สวน
อืม
ไว้ไว้ดู มันเป็นมงคล
อืม
มงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
เอ้ยห้าพัน ให้เบิ่งเงินพร้อมมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ย เอาอันนี้สาม ว้ายสามสาม ว้ายเห็นเลขแล้ว
อ้าวเก้าใช่วะ
เอาอีนี่นี่ สามสามบ่ เนี่ยสามสามเนี่ย
เออเนาะเออเนาะ
เอาอีหลี
อืม
โอ้ยตาเนาะ เนี่ย
เออหัวจะเห็นเลย
เออจะได้จับเบิ้งเห็นเลขเออเออ
เฮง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 
เฮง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 
ขอให้รวยขอให้รวย
อืม
เฮงเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ สามสาม
อืม
เอาอีหลีเนี่ยเนี่ย เอาแล้วแต่ตาวะ นั่นสามสามกันยังวะ เออนั่นนั่น สามสาม
ชี้ได้ตรงไหนสาม
สามสาม
เออ จริงด้วย
สามสาม
เออ
อืม ไม่เคยเห็นค่ะ จ้าจนผมหงอกไปยังไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่สามสามตาเคยเห็นอยู่
อืม
แต่นี่สามหน่อไม่เคยเห็นเนาะ แปดสิบสาม
เคยเห็นไหม มะพร้าวสามนาง
บ่สองก็ยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ซื้อมะพร้าวมาไว้เยอะๆแล้วก็ทีนี้มัน มันก็แปลกดีกองไว้มันก็มีหน่อขึ้นมาสามหน่อ แต่ ชาวบ้านทั่วไปก็เรียกมะพร้าวสามนาง ก็เลยเห็นมันแปลกดี
เก็บไว้
ก็เลยเก็บไว้ดูเขาว่ามันเป็นมงคล
ก็กะ
อาชีพก็ไปซื้อมะพร้าวมาไว้ทำข้าวต้มมัดขายนี่แหละ ก็เลยมานี่สี่ปีแล้วก็เพิ่งเจอนี่แหละ เขาบอกว่ามันหายากมาก ก็ คิดว่ามันน่าจะให้โชคของเรา มันหายาก
ที่จะขึ้นสามหน่อ
ที่จะขึ้นสามหน่อมันไม่ไม่ค่อยมีหรอก
ปกติ
ปกติมันจะมีหน่อเดียว แล้วไม่เกินสอง อันนี้คือสามหน่อ มีหนึ่งในล้านเขาบอกว่าอย่างนั้น
ถือว่า
มาขอโชคขอลาภกับมะพร้าวสามนาง แปดห้า มีหน่อสองหน่อ